โอ้โอ้ รถเราล่องหน ชื่อโอ้ บันนี่เธอเห็นตัวอะไรข้างหน้าไหมเมื่อตะกี้น่ะ
โอ้เมื่อกี้เราอยู่ๆเราก็วาร์ปออกมา พื้นที่ตรงไหนก็ไม่รู้นะชายเกิลมันคือตัวอะไรน่ะนี้น่ะ
โอ้ อย่างกับไดโนเสาร์แต่ว่าแบบ
เอ๊ะหรือว่าเราวาร์ปย้อนเวลามาน่ะชายเกิล
โอ้ โอ้ตัวมันใหญ่มากเลยเมื่อเทียบกับรถเราน่ะ
จริงด้วยแฮะจะโชคดีเนี่ยที่มันไม่ทำอะไรเราน่ะ
โอ้
แต่เพื่อความไม่ปลอดภัยเอ๊ะเพื่อความปลอดภัยเรา กลับหัวรถรอดีกว่า
ชื่อ
โอเค
โอเคเตรียม
เผื่อมันจะมาวิ่งมาหาเราน่ะ
พร้อม โอเค ชื่อ
เอ้ยมันคงไม่ทำอะไรเราเนาะโอ้ไม่ใช่ละ
เอ้
บิด
ย
วาร์ป้
เอ ยวาบหนี
เรายังไม่วาร์ปแฮะ
เอ๊ะใช
วาร์ป่
เอ้ยเอ้ยโอ้ฝือ
โอ้มันมาแล้ว
โอ้ โอ้โอ้
วาร์ป
โอ้ยเอ๊ะทำไมเรายังไม่วาบแผล
เพราะว่ามันจัดการเราอยู่
ช่วยยุยยุยเราจะโดนงาบเฮ้ย
ว้าว
ว้ายโดนดักโดนล้อมเราโดนล้อมไว้หมดแล้ว
ว้ายโดนดักโดนดักโอ้โหทำไงดีทำไงดี
มันล้อมเราไว้หมดแล้วนะ
ลอย ตัวลอยตัวโอ้
เออ
ลอยไม่ได้ด้วย
เออรถมันหนักเกินไป
โอ้โอ้โอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เออ เออ
โอเค
เออเออเออ
สลัดหลุดแล้ว
ลอยได
โอเคเราจะวาร์ปแล้วได้1
้
2 3 ฟึ่ม
พึบ
โอ้ยนี่ขนาดเราล่องหนนั่นเนี่ย
โอ้ มันรู้นะเฮ้ยฉันว่ามันต้องได้กลิ่น เออ โอ้ เออ เออ
เฮ้ มันไม่รู้แฮะ
มันสับสนเอ้ยเอา
ว้ายโอเค โอเคมันไม่สับสนแล้วเรารู้แล้ว <laughs> ว่ามันรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้
เออเออ ใช่
โอ้โหตายแล้วไฉเกิลรถเราพังและเราวาร์ปกลับอนาคตไม่ได้แล้ว
โอ้เออ เอาทำไงดีล่ะ
บันนี่สร้างบ้านไว้เตรียมตัวรอเลยชายเกิลเราต้องอยู่ที่นี่อีกต่อ จนถึงเราย้อนมากี่ร้อยปีเนี่ย
ถ้าเจอไอ้พวกนั้นฉันว่าน่าจะสัก หลายร้อยปีอยู่นะ
หลายร้อยปีอยู่เหรอแต่อย่างน้อยเราก็มีบ้านให้อยู่นะชายเกิลนี่เราตัดต้นไม้รอบทุ่งหญ้าซาวันนานี้ทิ้งหมดแล้วเพื่อมาสร้างบ้านหลังนี้นะ
ใช่ <laughs> เอ้ยงั้นตอนนี้เราก็อยู่ในนี้ยังปลอดภัยไปก่อน
นี่มีชั้นใต้ถุนด้วย
เอ้ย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 เอาตายแล้ว
อะดิ
เออ
อ้าวชายเกิล
เออ สภาพ
รู้สึกว่าบ้านหลังนี้
<laughs>
<laughs> มันพังไวไปนะเจ้าพวกนั้นยังไม่ทันได้บุกเลยนะ
บันนี่
โอเคไม่เป็นไรชายเกิลเราน่าจะพอสร้างได้อยู่
โอ้ยวันนี้เธอจะเอากลับมาได้จริงน่ะสภาพ จะว่าไปแผ่นไม้นี่มันก็หนักอยู่นะทับฉันตายเลยน่ะ
เดี๋ยวเรากั้นอย่างนี้น่าจะได้อยู่โอเคอย่างน้อยเราก็ อึ๊บอึ๊บชึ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 บไม่ได้แฮะ อย่างน้อยก็เดี๋ยวเอาชายเกิลขึ้นมาอยู่บนนี้ก่อนแล้วอย่างจากนั้นเราก็ โอเคอึ๊บอึ๊บอึ๊บ
โอ้ บันนี่เธอดันฉันไปไหนน่ะ
อึ๊บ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  โอเค อยู่บนนี้เราน่าจะรอดชายเกิล ขึ้นมาอยู่บนนี้
โอ้
อึ๊บ
โอ้รู้สึกโลกมันแกว่งโอเค
โอเค วันนี้ก็จะกระโดดขึ้น กระโดดขึ้นอืดชึ่งเรียบร้อยเราน่าจะรอดแล้วแหละแบบนี้น่ะ
โอ้มันจะไม่เห็นเราจริงน่ะ
ไม่รู้แฮะ เนียนไว้ก่อน
เอ้ย เนียนกริบ
โอ้มันมาแล้วชายเกิลชายเกิลทำไงดีมันมาแล้ว
ว้า
ว้ายบันนี่โดนสวก
ยเธอโดนงาบน่ะ
ให้ตายเถอะ
เออโอ้โอ้โอ้ บันนี่ จากแผ่นไม้พวกนี้ฉันว่าเราควรรีบสร้างแล้วนะ
ฉันว่าเดี๋ยวเรารีวิวบ้านใหม่ดีกว่าเอาแผ่นไม้พวกนี้มารีวิวอีกรอบหนึ่ง
ช่วยช่วย
โอเค
ช่วยโอ้เออบันนี่
ฉันว่าเราคงไม่ได้สร้างแล้ว
เหมือนมันรู้ความคิด มันรู้ความคิดเราน่ะ
มันรีบพังบ้านเราก่อนเลยนะ โอ้ my god
เออ
เชิบเชิบใช้ก็ฉันขอขึ้นไปก่อนนะ
โอเคได้ได้แล้วมันขึ้นสองคนได้ไหม
ไม่ได้ใช้ก็ลิฟต์มันช้าน่ะ
อ๋อ
โอเคอึ๊บชึ่ง
ส่งรีบมารับฉันหน่อย เชิบเชิบ หรือฉันจะต้องกระโดด
มารับชายเกิลอีกแล้ว
<laughs>
โอเคมา
โอเคสรุปขึ้นสองคนก็ได้แฮะ
ขึ้นมา
เชิบ
เบียดอีก
ได้ไหม
ไม่ได้ใช้ก็เธอลอยอยู่น่ะ
เชิบ โอเค เชิบเชิบ go go
โอ้โห
เชิบอีกนิดเดียว จึเออถอยให้ถอยให้อะ
โอ้โอ้โอ้
เอามันทุลักทุเลแปลกๆเอาติดหูว้าย
มันติดหัวบันนี่น่ะ เดินหนีบ เห็นไหมบันนี่บอกแล้วว่าชายเกิลน้ำหนักเยอะ
เอ้ยบัณฑิตฉันเอ้า
ว้าย
ไม่มีใครขึ้นลิฟต์นี้ได้
วุ่นวาย บันนี่จะกระโดดขึ้นไป เอ้ย เอ้ย เอ้ยชาบัชบะ
<laughs> เออ
ลงมารับแล้ว
เออ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะชายเกิลฉันว่ามันดูวุ่นวายไปนิดหนึ่ง
ลงมา ฉันว่าเราน่าจะต้องมีเก้าอี้ติดไปกับลิฟต์นะ
อย่ามารู้ทุกเรื่องได้ไหม บันนี่ไม่ชอบนะ
โอ้ฉันใจตรงกับเธอเหรอเนี่ย
นี่เอาเก้าอี้ ให้ชายเกิล โอเค ปึ๊บแล้วเราก็ยึดมัน ด้วยกาว ได้ไหม
กาวชนิดพิเศษ
กาวชนิดพิเศษเลยเหรอ
มันต้องพิเศษแล้วแหละเพราะไม่พิเศษมันจะไม่ได้เอานะ
เจ๋งมากเลยแฮชายเกิลเชิบเชิบ โอเควันนี้จะยึดด้วยกาวชนิดพิเศษ โอเค ยกดูสิโอเคอาชายเกิลเธอนั่งให้เรียบร้อยนะ
โอเค เอ๊ะ นั่งปุ๊บเห็นปั๊บว่ามันกำลังเฝ้าเราอยู่
โอเคเราจะอยู่ชั้นนี้ไหมชายเกิล
เอ๊ะมันขึ้นไปได้อีกหรือเปล่าถ้าขึ้นไม่ได้แล้ว
อาจจะขึ้นไปอีกเหรอโอเคก็ได้
ฉันว่าเราควรขึ้นไปอีกนะ ใช่เพราะมันแอบดูเราอยู่ทุกขณะไม่ว่าเราจะทำอะไร เข้ามาแล้ว เอ๊ะเข้าบ้านแล้วแฮะ
โอเคถึงที่หมายแล้ว
โอเค ชึบ โอ้สะดวกเหมือนกันนะเนี่ย
ชายเกิลเราอยู่บนนี้แล้วเราไม่ต้องกังวลเลยนะต่อไปเราก็จะเดี๋ยวเอาไม้มาสร้างเป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วก็อยู่เป็นห้องนี้บันนี่จะทำเป็นห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องครัวส่วนนี้เป็นห้องชายเกิลแล้วก็ห้องนี้เป็นห้องบันนี่และนี่เป็นห้องอาบน้ำ
โอ้ perfect
ใช่แต่ว่าตอนนี้ยังหาเครื่องมือไม่ได้ก็
เอ๊ะตอนนี้ฉันว่าก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นเอาตัวรอดจากพวกมันให้ได้ก่อน
ฉันว่าก่อนที่มัน โอ้มันแย่งจะมาหาเรานะชายเกิลมันทะเลาะกันเอง <laughs> โอ้มันมาแล้วมันกระโดดมาดึงเด้งดงเด้งแล้ว
<laughs> โอ้โอ้ โอ้โอ้ใช่ใช่ใช่มันดองเด้งดองเด้งมาแล้วนะเออเออ
โอ้
เฮ้ย
เฮ้
มันกำลังเฝ้าเรา
เฮ
มันกำลังดูท่าทีเราอยู
้ จริงด้วยชายเกิล
่ ชื่อ
วิ่ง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 
เออ
เฮ้ แอบแอบแอบฉันว่าเรารอดนะรอบนี้น่ะ
แอบ ดูท่าแล้วมันอาจจะไม่เคยกัดของแบบว่าที่อยู่สูงน่ะ
จริงด้วยชายเกิลมันคงไม่เคยกัดน่ะ
ชื่อ
อะ
โอ้
อะดิ
เออฉันสบประมาทมันมากเกินไป
เอ๊ะตัวเล็กมันฉลาดให้ชายเกิล
เอ๊ะมันกำลังเรียนรู้เอ้ยมันกรีดด้วยกรีดร้องเอ้า
โอ้โหตัวเล็กมันฉลาดแฮะ
เฮ้ยมันเรียนรู้แฮะฟันมันคมมาก
โอ้มันกัดทีละชิ้นเจ้าตัวเล็กมันฉลาดมากเลย
ตอนนี้มันกำลังจะจัดการบ้านเราหมดแล้วน่ะ เฮ้ย
โอ้โหตายแล้วตายแล้วเสาบ้านพัง เสาบ้านพัง
โอ้ บันนี่ถ้ามันไม่มีเสาแบบนี้มันจะแย่เอานะ
จริงด้วย โอ้ มันหยุดไปแล้วชายเกิล
เฮ้ย
เรารอดแล้วเย้
เฮ้ยฉันว่าเรารอด
<laughs>
มันอาจจะมีขีดจำกัดในการกัดไม้น่ะ
ใช่ จะไปสร้างบ้านหลังใหม่กันดีกว่าชายเกิล
ฉันว่าก็ดีนะนี่ฉันว่าเราคงจะต้องอยู่ในบ้านเล็กหลังนี้ต่อไปน่ะ
เพราะอะไรเหรอ
ก็เพราะว่าข้างนอกมันล้อมเราไว้หมดแล้วนะส
โอ้โชคดีนะที่มันไม่รู้ว่าเราอยู่ในนี้น่ะ
ิ แต่รอบนี้ฉันว่ามันคงเรียนรู้แล้วว่าถ้ามันกัดไปมันจะแบบว่า ใช้งานไม่ได้น่ะหมายถึงฟันมันน่ะ
เออจริงด้วย
มันก็เลยว่าเฝ้าเราอยู่แบบนี้ไม่ไปไหนไม่ห่างไปไหนเลยสักนิดเดียว
ใช่มันไม่กัดเราสบายใจได้ว้าย
ว้าย
ไหนชายเกิลบอกมันไม่กัดไง
ฉันก็คิดว่ามันไม่กัดแต่ว่ามันผิดคาดไปหน่อยนะ
เออฉันว่าเจ้าตัวเล็กแน่เลยที่กัดบันนี่นะเมื่อตะกี้น่ะ โอ้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เจ้าตัวเล็กแล้วเจ้าตัวเล็กมันรุนแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
มันนี่มันกินหัวเธอหายไปเลยนะ
เออให้ตายเถอะ อ่ะอ่ะอ่า
เอ้าเลือดอาบ
ว่าชายเกิลเธอโดนเขมือบไปแล้วนะ
โหดเกิน โหดเกินไป